วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่อง AED นะครับ หรือเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจแบบอัตโนมัตินะครับ ที่ทุกคนเห็นได้ตามสาธารณะ เครื่อง AED หรือ Automate External Defibrillator คือเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ ซึ่งสามารถพบเห็นได้ในที่สาธารณะที่มีคนพลุกพล่าน เครื่อง AED นี้สามารถค้นหาได้ด้วยแอปพลิเคชัน AED กระตุกหัวใจ เป็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาลที่ช่วยฟื้นคืนชีพ ผู้ป่วยที่หมดสติ หรือหัวใจหยุดเต้น โดยมีวิธีการใช้งานง่ายๆ โดยเปิดเครื่องแล้วเครื่องจะบอกเราทุกอย่างเองครับ อันดับแรกเครื่องจะบอกให้เราถอดเสื้อผ้าผู้ป่วยออก เพื่อติดแผ่นเพสนะครับ
ถอดเสื้อผ้าที่ปิดคลุมบริเวณหน้าอกของผู้ป่วยออก ลอกแผ่นแพดสีขาวออกจากตลับพลาสติกสีเทา ติดแผ่นแพดบนผิวหนังให้ถูกต้องตามรูปที่แสดง ถอยห่างจากผู้ป่วย กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ
จากนั้นเครื่องจะวิเคราะห์อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ และให้ฟังคำแนะนำเครื่องต่อได้เลย
แนะนำให้ทำการกระตุ้นถอยห่างจากผู้ป่วย กดปุ่มไฟกระพริบสีส้ม ทำการกระตุ้นแล้ว ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้เรียกหน่วยแพทย์ฉุกเฉินแล้ว สามารถสัมผัสผู้ป่วยได้ ให้เริ่มทำ CPR ถ้าต้องการเสียงแนะนำในการทำ CPR ให้กดปุ่มไฟกระพริบสีน้ำเงิน วางส้นฝ่ามือข้างหนึ่ง ตรงกลางทรวงอกระหว่างหัวนม วางมืออีกข้างหนึ่งลงบนหลังมือ กดหน้าอกลึกลง2 นิ้ว รักษาเวลาตามจังหวะ
หากผู้ป่วยฟื้นคืนชีพรู้สึกตัว อย่าเพิ่งนำแผ่นแพสออกนะครับ รอจนกว่ารถกู้ชีพจะมาถึง สิ่งสำคัญที่สุดเมื่อเจอผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นหรือหมดสตินะครับ ให้โทร 1669 นะครับ ระหว่างนี้หาคนช่วยนะครับ เอาเครื่อง AED มาใช้ พร้อมกับการทำ CPR ไปด้วย ทำความเข้าใจและฝึกซ้อมบ่อยๆ ท่านอาจจะได้เป็นคนคนหนึ่งที่ได้ช่วยชีวิตผู้อื่นไว้นะครับ